อันนี้ซ้อมท่าสอบถอยหลังก่อนม้วนซ้ายด้วย โอเคระวังศูนย์หลังด้วยถอยเรื่อยๆจนได้ยินเสียง0 จุดกว่าๆ 0.5 นั่นแหละจะได้ออกง่ายๆ ถ้าติดยาวปุ๊บหยุดรถเปลี่ยนเกียร์ก่อน แล้วก็ม้วนขวาออกมาให้หมดเลย เยอะๆเยอะๆไม่งั้นออกไม่ได้ แล้วก็ตั้งหลักให้ตรงก็ถอยหลังกลับมาใหม่ มาเลยไอ้มาเลยมั่นใจตัวเอง มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ระวังม้วนซ้ายไปเยอะมันจะเบียดกลวยนะดูด้วย เอาเริ่มม้วนซ้ายให้มันขนาน ช้าๆ ดูนะครับเดินหน้าก็ยังเบี้ยวๆอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากเดินหน้ามันจะยากกว่าถอยหลังนะครับ แต่ที่มันง่ายเพราะว่าเราขี่ไปเรื่อยๆตอนนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดของการถอยนะครับ การถอยการจอด นะครับ มองขนานไว้นะไอ้
ขนานไหมคะ
ฮะ
ต้องขนานไหมคะ
เชื่อตัวเองเชื่อตัวเอง เชื่อตัวเองขนานไหมถ้าขนานนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยตรงๆ
หมายถึงว่าเราต้องคือตั้งแต่เราถอยต้องขนานไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เราต้องจบที่การให้มันขนานไว้ เพราะว่าถ้าถึงแล้วมันทำอะไรไม่ได้เพี้ยนมันก็คือเพี้ยนไปเลยไง ตอนนี้ดูตูดรถตัวเองถ้ามันไม่ขนานก็ปรับให้มันขนานไอ้ อันนี้เป็นรายละเอียดของการขับนะครับหลังจากที่เราขับต่างๆมานามาเยอะแล้ว เรามาดูการถอยแบบถอยตรงเป็นยังไงถอยเบี้ยวเป็นยังไงนี่ครับมาชูดู อันนี้ขนานไม่ต้องเข้าใกล้กว่านี้แล้วเนอะถอยตรงๆ มีช่องไฟที่ขนานไว้นะครับ พอตูดมันเริ่มถึงเราค่อยหมุนพวงมาลัยซ้ายเข้าเหมือนเดิมที่ทฤษฎีนะ
เอา
มันเลยมาแล้ว
ก็ไม่เห็นกลวยกับไม่ใช่เหรอ
มันไม่เห็นแต่มันนี่มันไกลแล้วไง นี่มันไม่เห็นแต่มันมาครึ่งหนึ่งของกลวยเห็นไหมไอ้ดูไอ้เห็นกลวยไหม
ค่ะ
นั่นแหละไม่เห็นแต่ว่านี่มาถึงแล้วเลยด้วย
แต่ไม่เห็นข้างหน้าหรอ
เดินหน้านิดนึง เดินหน้าให้มันล้อให้มันเห็นล้อหลังว่ามันเทียบกับกลวย เอา ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ยังอยู่ที่การซ้อมนะครับอาจจะใช้เสียงดังเพราะนักเรียนจะไม่ได้ยินนะครับ พอเราซ้ายหมดแล้วก็มาดูขวา ขวาสามกลวยหลังนี่ดูช่องของกระจกนี้มันจะมองเห็นหนึ่งอะไรเงี้ยก็นับไปด้วย2 3อะไรเงี้ยพอสามปุ๊บเราก็จะเริ่มม้วนคืนด้วยนะ ม้วนคืนเลย แล้วพอม้วนคืนหมดอ่ะหมดเลยไม่ หมดแล้วก็ดูขนานทีเนี้ย ปรับยังไงก็ได้ให้รถมันขนานอยู่ข้างในช่องจอดง่ายๆไม่รู้ง่ายหรือเปล่า เมื่อกี้งงไปแล้วรอบนึงลองดู ปรับเลยนะไอ้ปรับเลย ถ้าไอ้คิดว่าขนานเดี๋ยวให้ลงมาดูด้วย
เอาไปท้ายเลยเหรอ
จัดเลยนี่ครั้งที่สองเดินหน้านับสอง เมื่อกี้นับหนึ่งเลยนะครับการถอยมานับหนึ่ง ถ้าไอ้คิดว่าไอ้ขนานให้ไอ้จอดรถแล้วก็พีจอดลงมาดูได้เลยเพราะเหมือนกับว่าสอบจริงเลย ไม่เกิน7นะไอ้ใช้สุดความสามารถเลย สองแล้วถ้าไอ้คิดว่าผ่านไอ้ก็จอดรถแล้วลงมาดูได้ ในด่านนี้นะครับ คนเรียนจะต้องจอดรถล้อตรงแล้วก็ตัวรถขนานนะครับ อะไรนะ
เอาแบบให้เหลือประมาณแค่ไหนคะ
แค่ไหนก็ได้ให้มันขนานจะขนานฝั่งนู้นไอ้ก็ได้แต่จะขนานฝั่งนี้ก็ได้เอาที่ไอ้สะดวก เมื่อกี้ไงอธิบายไปแล้วเนี่ยขนานฝั่งซ้ายก็ได้ถ้าไอ้คิดว่าจะเอาขนานฝั่งซ้ายไอ้ก็ปรับที่ซ้าย
เอาท้ายเลย
เอาซ้ายไม่จำเป็นต้องใกล้นะไม่จำเป็นต้องคิดว่า ศอกหนึ่งหรือคืบหนึ่งหรืออะไรมันออกมาในขนานแบบไหนก็ถือว่าผ่านเหมือนกัน แต่ว่าเวลาไปสอบในสนามจะต้องมีอะไรเหยียบทรงเหยียบเส้นอะไรต้องไปปรับตามพื้นที่ของจังหวัดนั้นแต่ของเราเอาตามนั้นเอาขนานก่อนแล้วกัน ให้มองขนานเป็นก่อนว่ามุมด้านซ้ายมันขนานยังไงบอกได้เลยว่าเวลาไปสอบเนี่ยขนานด้านซ้ายมันไม่มีถนนให้มองแบบนี้นะมันสุดแค่กลวยนะไอ้มันจะยากกว่านี้อีก เพราะนั้นมองไว้ที่ปลายตรงนั่นแหละกลวยนั่นแหละ อันนี้ก็นับต่อนะครับเป็น3ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำได้นั่นหมายถึงว่าใกล้จะสอบผ่านแล้วเหลือแต่การไปสอบจริงๆนะครับ เดินหน้าเป็น4ไม่ต้องมองพวงมาลัยนะครับมองที่ขนานแล้วก็ปรับที่ให้ปรับจาก พื้นฐานที่เรามีนั่นแหละ
ว่ามันประมาณ
<laughs> 4แล้ว
ยังไม่ขนาดเหรอคะ
เอาลองดูรอบแรกก่อน เดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะอันนี้เองตอนนี้รถมันเบี้ยวอยู่ใช่ไหมอ่ะก็ปรับ ถ้าตูดแคบอ่ะเวลาถอยให้ขวานะ ดูมุมตูดของมันแคบหรือเปล่าถ้ามันแคบก็เวลาถอยขวามือตัวเอง ถ้ามันดีขึ้นไอ้ก็คืนแต่ว่ามันจะดี 100% หรือเปล่ามันอยู่ที่ความเข้าใจของไอ้อีกทีหนึ่ง5แล้ว เดี๋ยวมาดูข้างๆนะครับว่านักเรียนทำไมถึงยังไม่เข้าใจนะครับ ตอนนี้ระยะเดียวกับการสอบใบขับขี่นะครับ ดูนะครับรถมันยังไม่ขนานนะครับ มีการปรับพวงมาลัยแต่ยังไม่ดีพอนะครับ ดูนะครับดูมุมถ้าดูอย่างนี้ก็เปรียบเทียบดูยังไม่ขนานเท่าไหร่ ใช้พวงมาลัยแล้วคืนด้วยไอ้ นั่นแหละ ขนานไหมขนานไหมดู นั่นแหละ ไปถอยออก กว่าจะทำได้แบบนี้นะครับ อันนี้ด้านหน้าจริงๆแล้วถ้าเป็นการสอบนะครับเขายังไม่ให้ผ่านเพราะว่ามันใกล้กลวยหน้าเกิน ตอนนี้ด้านหน้ามันใกล้กลวยหน้าไอ้ขยับรถนิดนึงพวงมาลัยมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับ เพราะว่าเขาต้องการเว้นไว้ให้ประมาณ1.50 เมตรหรือ1 เมตรแล้วแต่ แต่ละจังหวัดอย่าไปปรับพวงมาลัยเด้อปรับแล้วเพี้ยนเลยโอเคนะครับตรงนี้ก็คือผ่านนะครับถอยหลังออกเลย อันนี้เทคหนึ่งนะครับ ดูนะครับขนาดมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าไม่มีนี่จะเป็นยังไงนะครับ ไม่ลืมเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะครับ ดูนะครับขนาดมีเซ็นเซอร์นะครับ มั่นใจตัวเองส่งคันเร่งพอประมาณแล้วก็ตั้งหลักที่เดิม ไปลองเข้าจอดในช่องกลวยที่เราเคยซ้อมตรงนู้น เอาเดินหน้าเข้าไปตรงๆก็ได้แต่ว่าไม่ต้องเร่งนะ ตอนนี้มันจะมองยากสักนิดนึงนะครับยิ่งเข้าใกล้ยิ่งมองยากนะครับ มันเบียดเกินไปถอยหลังตรงๆใหม่ มันเบียดไปถอยหลังตรงๆระวังเบียดนี่ไอ้ คืนมาฝั่งนี้ไอ้ขวา มือตัวเองถอยตรงๆไม่ต้องเล่นเยอะพวงมาลัยใช้แล้วคืน โอเคตรงๆ อันนี้ก็ถ้าเป็นเสาบ้านมีเปอร์เซ็นต์ถอยไปอีก